สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังมาถ่ายทอดประสบการณ์การขับทดสอบ Volvo ex สามสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าน้องเล็กน้องใหม่ล่าสุดของค่าย Volvo นะครับ ตอนนี้ก็เปิดตัวเข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะครับมาขับทดสอบพร้อมกับเล่าให้กับทุกท่านทราบว่าเจ้า อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ มันทำตลาดด้วยกันกี่รุ่นนะครับ มันขับขี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สเปคต่างๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ตกแต่งเข้ามาที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังครับสำหรับเจ้า อี เอ็กซ์ สามสิบ ก็จะทำตลาดด้วยกัน สาม รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ สามสิบ Core นะครับ ตั้งราคาเอาไว้ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท และก็รุ่นถัดขึ้นไปนะครับ เป็นรุ่นมอเตอร์เดี่ยวเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ สามสิบ Ultra นะครับ ราคาที่ตั้งเอาไว้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับ และก็รุ่นท็อปสุดนะ เป็นรุ่น twin motor หรือว่า สอง มอเตอร์นะครับ ต้องบอกว่ามันร้อนแรงมากๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าอัตราเร่งดีจริงๆนะครับ ราคาที่ตั้งเอาไว้ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ตัวรถและก็ระยะฐานล้อต่างๆนะครับ ดีไซน์มันก็จะมีมิติอยู่ในระดับ บี เอส ยู วี หรือว่า B Crossover นั่นเอง จุดเด่นของมันนะครับก็คือการเลือกใช้วัสดุทั้งภายนอกภายในนะครับที่เป็น carbon footprint carbon footprint มันเป็นอย่างไรก็คือการลดค่า ซี โอ ทู นั่นเองนะครับ ก็จะเน้นนะครับลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นวัสดุที่รักโลกด้วยครับ ตอนนี้ก็นิยมนะเป็นเทรนด์ของผู้ผลิตรถยนต์ในอนาคตนะครับ มุ่งหน้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบต่างๆ อย่างเช่นตัวรถนะครับ ก็จะมีการเลือกใช้วัสดุผสมผสานกันนะครับ ระหว่างเหล็กและก็อลูมิเนียมนะครับ ตัวอลูมิเนียมต่างๆนะครับ ก็จะมีการนำเอาวัสดุรีไซเคิลมาใช้หรือว่านำกลับมาใช้นั่นเอง เช่นเดียวกับห้องโดยสารนะครับ ทั้งแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับ ตัวเบาะนั่งต่างๆ ก็เลือกใช้วัสดุที่เป็นวัสดุแบบรีไซเคิลทั้งหมด แต่ว่าตัวรีไซเคิลยุคนี้นะครับ มันก็แตกต่างจากรีไซเคิลยุคที่แล้วนะ ก็ต้องบอกว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เป็นเทคโนโลยีเป็นรถรักโลกที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ผมก็จะขับกับน้องชายอีกหนึ่งท่านนะครับ น้องเหน่งจาก Drive Autobox นะครับ เป็นการขับไปคุยไปนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ขับแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งในรุ่นมอเตอร์เดี่ยว แล้วก็ในรุ่นมอเตอร์คู่ รวมถึงก็ จะเล่าสู่ฟังนะครับว่าสเปคที่ให้มามันเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าภายนอกนะครับแทบจะไม่ต่างเลยนะครับดูภายนอกเราไม่รู้เลยนะว่าอันไหนเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นท็อปรุ่นรองท็อปอะไรต่างๆนะครับแทบจะดูไม่ออก จุดสังเกตภายนอกก็จะมีอย่างเดียวนะก็คือถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นใช้ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นท็อปแล้วก็รุ่นรองท็อปจะขยายไซส์ให้ใหญ่ขึ้นเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเล็กน้อยมากนะครับส่วนอื่นๆแทบจะไม่แตกต่าง ส่วนห้องโดยสารนะครับถ้าเราเข้ามานั่งแล้วนะครับก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ที่ตกแต่งแตกต่างกันไปเช่นกัน แต่ว่าถ้าเราจะดูรายละเอียดนะครับเราก็อาศัยดูจากหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วได้นะครับตรงนี้ก็บอกไว้ชัดเจนสำหรับการทำงานของมอเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ด้านหลังหรือว่ามอเตอร์ด้านหน้าครับก็จะเป็นรายละเอียดบ่งบอกเอาไว้ครบ ซึ่งวันนี้เราก็จะขับไปพูดไปนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดให้กับทุกท่านทราบครับ นี่ครับรายละเอียดด้านท้ายนะครับที่พาทุกท่านมาชมกัน จะเห็นได้ว่า crossover รุ่นนี้นะครับด้านท้ายก็ดูไม่ได้ใหญ่อะไรเลยนะครับด้านท้ายบริเวณเสา C นะครับถ้าดูจากตำแหน่งเสา A เสา B เสา C มาหลังคาลาดเทลงมานะครับเป็นหลังคากระจกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เน้นในเรื่องของแรงกดอากาศนะครับค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานนะครับ ศูนย์จุดสองแปด เท่านั้นเองนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองพลังงานที่ดีนะครับส่งผลในเรื่องของการขับขี่ที่ดีด้วยครับส่วนดีไซน์ด้านท้ายนะถ้าเรามาดูแล้วนะครับดีไซน์ด้านท้ายก็เป็นท้ายตัดดีไซน์สวยเลยนะครับนี่ไฟท้ายต่างๆการตกแต่งบริเวณไฟท้ายที่เป็นแยกโซนขึ้นมานะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างเป็นสองโซนแล้วก็ดีไซน์ต่างๆที่มันเป็นแบบ แอล อี ดี เข้ามาต้องบอกว่ามันสวยมันดูเตะตาเลยนะรุ่นนี้ก็รายละเอียดตกแต่งมาดีนะครับการตกแต่งเส้นสายต่างๆที่เป็นเส้นแนวขวางเข้ามานะครับเป็นชุดตกแต่งสีดำมันก็จะสอดรับกับชุดตกแต่งบริเวณหลังคาทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็เน้นความสปอร์ตนะครับมากยิ่งขึ้นเช่นกันครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับลองเปลี่ยนสีดำมาให้กับทุกท่านดูว่าสีดำมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ รถยนต์ไฟฟ้านะครับมีหลายสีให้เลือกนะทั้งสีแบบพาสเทลนะครับสีเอาใจวัยรุ่นก็มีแล้วก็สีขาวก็มีนะครับที่เราได้ถ่ายเปิดหัวกันมาแล้วก็คันนี้เป็นสีดำนะครับเน้นดุดันเอาใจวัยรุ่นนะคนหนุ่มที่เน้นความสปอร์ตคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับรายละเอียดภายนอกมันมีอะไรบ้างนะครับนี่ ไฟหน้าเลยเหมือนเดิมนะที่เขาบอกว่ารูปค้อนทอนะครับก็ยังมีดีไซน์เหมือนเดิมทุกอย่างดีไซน์ของรถยนต์ Volvo ยุคใหม่นะครับคันนี้ไม่ปลอมแน่นอนนะถึงเป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ มาจากจีนแต่ว่าก็ยังมี ดี เอ็น เอ รูปค้อนทอนะครับเป็นสัญลักษณ์ของรถยนต์ Volvo ยุคนี้จริงๆนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนดีไซน์ต่างๆนะครับต้องบอกว่านี่ครับ ไฟด้านหน้าที่เป็นค้อนทอก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light ตกแต่งเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับไฟด้านหน้าก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะด้านในก็ซ่อนโคมที่เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทั้งไฟสูงไฟต่ำเพราะฉะนั้นในเรื่องของแสงสว่างนะครับชัดเจนจัดจ้านแน่นอนสำหรับรายละเอียดอื่นๆที่ชอบเลยนะครับก็คือดีไซน์ของชุดกันชนด้านหน้าดีไซน์ของตัวกระจังด้านหน้าตอนนี้ไม่มีช่องดักลมนะเป็นรถไฟฟ้าแบบเต็มๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่าดีไซน์ก็ไม่เน้นในเรื่องของการระบายอากาศด้านหน้าเลยนะไม่มีช่องเลยนะครับเป็นแบบนี่ครับเต็มๆเข้ามาเลยนะครับมีเพียงช่องด้านล่างนะครับบริเวณลิ้นด้านล่างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับที่จะเป็นตัวที่ระบายอากาศออกมานะครับถ้าเราเอามือเข้ามาอังจะเห็นได้ว่ามีแรงลมเป่ามาด้วยนะก็จะเป็น blower ที่เป่าระบายความร้อนออกมาเช่นกันส่วนโลโก้ Volvo นะครับคาดขวางแบบนี้นะครับก็จะมีกล้องซ่อนอยู่นะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันตรงนี้ก็เป็นกล้องด้านหน้านะครับก็ติดตั้งมาครบนะทั้งตัวเรดาร์ตัวกล้องที่ใส่เข้ามาก็ถือว่าเป็นรายละเอียดในเรื่องของระบบความปลอดภัยชั้นสูงนะครับที่ใส่เข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ เอาละครับผมกับน้องเน่งจาก Drive Autobox นะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาขับคู่กันอีกครั้งกับรถไฟฟ้านะครับ Volvo
ครับ
ex สามสิบ นะครับ อี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้ก็ทำตลาดสามรุ่นย่อยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็รุ่นที่เราขับอยู่เป็นรุ่นกลาง
ครับ
มอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวรถยนต์รุ่นนี้ก็ถือว่าให้อุปกรณ์มาค่อนข้างโอเคนะหน้าจอ สิบสองจุด
สามครับ
สาม ใช่ไหมครับหน้าจอเขาก็มีฟีเจอร์ฟังก์ชันเอาไว้ครบละเหมือนหน้าจอ interface เลยนะครับมาตรวัดเรือนไมล์ก็ย้ายมาอยู่ด้านบนสุดกรอบด้านบนสุดแล้วก็อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆก็ใส่เข้ามาครบกล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องรอบคันแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ไปลองในเรื่องของฟังก์ชันการเข้าจอดต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยออกมาด้วยนะไม่ได้จอดอย่างเดียวช่วยออกรถในพื้นที่แคบๆแบบอัตโนมัติด้วยก็ถือว่าเฉียบมากนะทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ
ครับพี่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
แพลตฟอร์มที่มันเป็น B เอส ยู วี B Crossover แบบนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างมีความคล่องตัวนะครับ ที่เราขับเดินทางกันมานะ จากกรุงเทพมหานครก็พบว่าช่วงล่างมันเซ็ตมาค่อนข้าง firm นะครับ
ครับ
ขับค่อนข้างสนุกเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นรถที่บอกได้เลยว่าช่วงล่างแน่นแล้วก็ firm มากนะครับ ในเรื่องของตัวช่วยการขับขี่ต่างๆ ก็จัดมาครบ Lane Departure Warning Lane Keeping ต่างๆ ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติต่างๆ ให้มาครบ ระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ หรือว่าระบบช่วยขับช่วยขับขี่ต่างๆ ก็ให้มานะ เป็นแบบเรดาร์ด้วย ซึ่งจะทำงานในช่วงความเร็วสูงเหมือนกันนะหนึ่ง
ครับใช่ครับ
ที่ความเร็ว หกสิบ เท่าไหร่นะ หกสิบ
ตั้งแต่ หกสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรครับ
อ่าหกสิบเศษๆนี่แหละพี่จำตัวเลขแม่นๆไม่ได้เออ
ครับหกสิบห้ากิโล
ประมาณ หกสิบห้า
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะมีเรดาร์ช่วยขับขี่อยู่
ครับผม
นะครับ นี่
คือเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว Volvo
อ่า ทุกชีวิตปลอดภัยใน
ปลอดภัย
Volvo นะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าใครจำสโลแกนนี้ได้ตั้งแต่เด็กนะ
ครับผม
อ่า พอรุ่นนี้นะครับ แม้ว่ามันจะมาประกอบที่จีนแล้วนะครับทำที่จีนแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับผม
ก็บอกได้เลยว่ามันก็ต่อยอดมาจากรถแบรนด์จีนแหละ ใช่ไหมครับ
ครับ
อะไรนะครับ แบรนด์จีนที่
Geely
อ่าจีลี่นะครับมันก็ต่อมาจาก
ครับ ครับผม
จีลี่เลยนะครับ เอาแพลตฟอร์มแชร์แพลตฟอร์มกับ จีลี่มานะครับ มาผลิตเจ้า Volvo ex สามสิบ รุ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น อี วี แพลตฟอร์มแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
รุ่นนี้พูดได้เลยนะ เพราะว่าเจ้า ซี สี่สิบ มันก็แชร์แพลตฟอร์มกับ
ครับ กับตัวเอ็กซ์สี่สี่ศูนย์
เอ็กซ์ซีสี่สิบนะครับซึ่งเอ็กซ์
ครับผม
ซี สี่สิบ ก็ทำทั้ง
เครื่องยนต์สันดาปครับผม
สันดาปนะครับแล้วก็ตัวไฮบริดเหมือนกันนะฮะ
ฮะ
ก็แตกต่างกันบ้างนะ ในเรื่องของอุปกรณ์ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นแพลตฟอร์มแบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ก็คือกำเนิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้า
ใช่เกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กด้วยนะครับ
ครับผม อืม
บี เอส ยู วี จุดเด่นมันพอเราขับแล้วมันก็ค่อนข้างสนุกนะ เมื่อกี้ที่เน่งขับพี่นั่งพี่ก็รู้สึกว่าโหมันมันค่อนข้างสนุกเลย
ใช่
พอมาขับเองมิน่ามันขับมันอย่างนี้นี่เอง
นะ ใช่ครับพี่
โอ้โห เร่งก็ปรูดปราดกำลังของมอเตอร์นะ ในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับกำลังอยู่ที่เท่าไหร่ครับเน่ง
ครับ กำลังของมอเตอร์อยู่ที่ สองร้อย กิโลวัตต์ครับ ถ้าเทียบเป็นแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า
สองร้อยกิโลวัตต์สองร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้า
ถูกครับพี่
โอ้โห ไม่ธรรมดาแรงบิดเท่าไหร่ครับ
สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร
โอ้โห เหลือๆเลย โอ้โห
ใช่
เหลือๆเลยครับสำหรับมอเตอร์ขับหลังรุ่นนี้ และก็ตัวแบตเตอรี่เท่ากันหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งสามรุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้น รุ่นกลาง แล้วก็แบบ
รุ่นตัวขับสี่ครับผม
มอเตอร์คู่นะครับขับสี่
อืม
แบตเตอรี่เท่ากันขนาด
แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ
หกสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร
ฮะ
ซึ่งเคลม range นะครับ จากการ
อืม
ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ มอเตอร์เดี่ยว
ครับ
ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้
ห้าร้อยสี่สิบกิโลเมตร
ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร
ตามมาตรฐาน เอ็นอีดีซี
เอ็นอี ดีซี นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์คู่ก็ลดลงมาหน่อย ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะ
ครับใช่ครับพี่
ลดลงมานิดเดียวนะครับ
ครับ
รวมถึงราคาด้วยนะ
อ่า
พอดูราคาแล้วนะครับ รุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังเทียบกับมอเตอร์คู่ตัวท็อปสุดต่างกันแสนเดียวนะครับ
ถ้าเอารุ่น Ultra Single Motor กับ Ultra Dual Motor ต่างกันหนึ่งแสน
อ่า
บาทครับ
ครับ
Single Motor ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท
อ่า
ถ้าเป็น Dual Motor หรือ Twin Motor เขาราคา
ครับ
หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท
ล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทต่างกันแสนเดียว
โอ้
ว้าวเลย ซึ่งถ้าใครชอบความแรงนะ เพราะว่ามอเตอร์คู่อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ สามจุดหก วินาที
ครับ
เร็วมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำได้ ห้าจุดสาม วินาที เหลือเฟือเลยนะครับ
ก็
อัตราเร่งพวกนี้เหลือเฟือเลย แต่ว่าราคาที่มันยั่วเย้าอยู่นะ
นะ
ยั่วยวนอยู่ เพราะว่าราคาต่างกันแสนเดียว ได้มอเตอร์คู่เข้ามา ได้อัตราเร่งที่เหมือนกับไฮเปอร์คาร์เหมือนกับซุปเปอร์คาร์เข้ามานะครับ
โอ้โห
ใครบ้างที่จะไม่ชอบ และก็ในเรื่องของ range ระยะทางที่วิ่งได้ต่างกันนิดเดียวนะครับ
อืม
มอเตอร์คู่กำลังสูงสุด สี่ร้อยสามสิบสอง แรงม้านะครับ ต้องบอกว่าแรงขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ มอเตอร์ด้านหน้าก็ไม่ได้เท่ากันกับมอเตอร์ด้านหลังนะครับ
ครับ
แรงขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ว่าได้กำลังเข้ามาพอสมควร
อืม
ได้อัตราเร่งที่
ใช่ ก็
จี๊ดจ๊าดเข้ามาพอสมควร
เขาเสริม เขาเสริมมอเตอร์ด้านหน้ามาถูกไหมครับ
อ่าใช่
มอเตอร์ด้านหลังเนี่ยก็ใช้ common กันนะครับพี่ต้อม
ใช่ใช่ เหมือนกันหมดทุกรุ่นเลย
เป็นสองร้อยกิโลวัตต์ใช่ครับ
ทุกรุ่นเลยเหมือนกันหมด
สเปคเท่ากันแล้วก็เพิ่มด้านหน้ามาอีกตัวมอเตอร์ไฟฟ้าสเปค
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์
ครับ มันขับได้ทั้งแบบ
อืม
all wheel drive แล้วก็
ครับ
ขับได้ทั้งแบบมอเตอร์ขับหลังอย่างเดียว เลือกได้ด้วย
ฮะ
ผ่านหน้าจอซึ่งโหเจ๋งมาก
ครับผม
ถ้าอยากจะประหยัดก็ขับแบบขับหลังก็ได้
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าอยากจะได้ performance ได้
Performance
handling ดีๆ นะครับก็ปรับมาเป็นโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับผม
all wheel drive ได้เลยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นฟังก์ชันเจ๋งๆ นะที่เล่าสู่กันฟังครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับที่ชอบเลยก็คือได้เครื่องเสียงที่เป็น Harman Kardon เข้ามา
อือฮึ
เครื่องเสียงเทพอยู่แล้วได้ลำโพงเข้ามา สิบจุดสิบ ตำแหน่งรอบคันพร้อมกับซับวูเฟอร์เป็นอีกหนึ่งรถไฟฟ้าที่น่าจับตา เพราะว่าก็ได้แบรนด์ของยุโรปนะ แม้ว่า
อืม
มันจะเป็นแบรนด์ที่นำมาต่อยอดในจีนก็ตาม แบรนด์ที่จีนซื้อมาต่อยอดในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆก็ตาม แต่ว่ารายละเอียดก็ไม่ทิ้งความเป็นยุโรปนะครับ
ครับ ใช่ครับ
งานประกอบต่างๆ ดีไซน์ต่างๆ มันเฉียบมาก ดีไซน์มันเจ๋งมากนะ ผมว่าพอมองแล้วมันก็เป็น Volvo เลย มันไม่มองเป็นเหมือนกับรถจีนเอาตา
ใช่ครับ
Volvo มาแปะไม่ใช่นะ
อา
ไม่ใช่นะนะฮะมันเป็น Volvo เลย ดีไซน์มันเจ๋งเลยเฉียบเฉียวเลยครับ
คือ มาตรฐานความเป็น Volvo นี่คือยังอยู่ครบเลย
อ่า
ถึงแม้ว่าจะรถคันนี้ประกอบที่จีน ถูกไหมครับพี่
ดีดีไซน์แบบนี้เนี่ย
อืม
เกาหลีจะเหนื่อยหน่อย
อืม
ไอ Ioniq ห้าจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่า Ioniq ห้า มอเตอร์คู่มันก็ขายอยู่ที่หนึ่งล้านเอ้ยสองล้านสามนะ
โอ้โฮ ครับผม
สองล้านสามค่อนข้างสูงเลย
ข้ามสองล้านไปแล้วไงครับ
ใช่ใช่ครับ พอรุ่นนี้ไม่ข้ามสองล้านไม่ข้ามล้านเก้าเนี่ย มันก็จะทำให้การแข่งขันมันลูกค้ามันมาโฟกัสแบรนด์ยุโรปหมดนะ ภาพรวมนะพี่ ค่อนข้างโอเคเลยนะ ในเรื่องของอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ก็จะมีติอย่างเดียวก็คือไอ้เรื่องของรถรักโลกเขาแหละ
อ่า
พอใส่อุปกรณ์แบบนี้เข้ามารถรักโลกซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ถามแล้วนะครับว่าเขารักโลกอะไรบ้าง โอ้โห body ต่างๆ
ครับ
เขาก็ใช้วัสดุที่เป็นรีไซเคิลนะ พยายามจะเอาตัวอลูมิเนียมเข้ามาผสมนะฮะ
ครับ
โอ้โห มันเจ๋งมาก แต่ว่าถ้าถามว่าเขารักโลกแหละ แต่ว่าผู้บริโภคที่จะใช้งานบางทีก็ห่วงเหมือนกันนะ คนที่
อืม
คนที่ใช้ลักษณะที่เป็นรถที่ใช้วัสดุรีไซเคิลก็จะรู้ดีนะครับ
ถูกครับ
บางครั้งบ้านเรานะเป็นเมืองร้อนนะ
ใช่
นะครับ บางครั้งอากาศหรือว่าไปจอดรถ
ของพวกนี้มันแพ้อากาศร้อนไงครับพี่ต้อม
โอ้โหที่อุณหภูมิสูงมากๆนะ บางที บางทีต้องยอมนะ ใช่ไหมครับ อืม
ตามอายุการใช้งานมันก็จะเสื่อมไวหน่อยอืม
อืม อืม เพราะฉะนั้นไม่ผิดอะไรหรอก มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่ที่เขาจะเข้ากับไอ้ระบบหรือว่าเข้ากับไอ้ตัวโครงการที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับหนึ่ง
Zero Neutral ไง ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแส
ไม่เออ
อ่าครับ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ที่เขาพยายามที่จะผลิตรถรักโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ part ใช้วัสดุต่างๆนะครับ ทั้งภายนอกภายใน ภายนอกไม่ห่วงนะ เพราะว่าเป็นวัสดุรีไซเคิลที่มาจากอลูมิเนียมบ้างนะครับ
อืม ครับ
อุปกรณ์ก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว แต่ว่าภายในเนี่ย
อืม
อาจจะน่าเป็นห่วงหน่อย
นี่แหละ
เพราะว่าวัสดุเหล่านี้ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ พอมาเจอกับหลังคากระจกแบบนี้นะครับค่อนข้างน่าห่วง
ครับ
เพราะว่าบ้านเราร้อนจริงๆนะ มีใครยอมรับว่าบ้านเราเป็นเมืองหนาวบ้างเนี่ย ไม่มีนะ
<laughs>
เมืองร้อนแน่นอนนะครับ นี่ขับมาเนี่ยศีรษะรู้สึกได้เลยว่านะ
อืม
ความร้อน
มีไอร้อน
ความร้อนแบบว่าแผ่ลงกระบาลเลยอ่ะเออ
หัวร้อนหรือ หัวร้อนหรือไอร้อนพี่
มันรู้สึกว่าขับรถแล้วหัวร้อนตลอดเวลา
<laughs>
อารมณ์ไม่เสียนะ อารมณ์ดีมากแต่หัวมันจะร้อนอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือประมาณนี้แหละว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าสิ่งพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับรถรักโลก ในยุคที่เราก้าวเข้าสู่ยุครักโลกนะ carbon footprint นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ part วัสดุต่างๆนะครับ มันก็เน้นในเรื่องของการรักโลกลดค่า ซี โอ ทู อยู่แล้ว ซึ่งคันนี้ก็เป็นผู้นำเลยนะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นรถรักโลกจริงๆ เบาะต่างๆ
อืม
เขาใช้วัสดุที่เป็นโพลีเอสเตอร์ ใช้
ใช่
วัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์ต่างๆ
พยายามใช้อะไรที่มันเป็น Vegan ให้เป็นธรรมชาติครับผม
โอ้โหที่มันอ่าเพื่อจะ รักโลกมากๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับในข้อดีในจุดที่เขาใส่ใจนะ ใส่เข้ามานะครับ
ครับ
ส่วนอื่นๆนะครับ มันมีอะไรที่น่าสนใจอีก ให้ wireless charger มา สองจุดสอง ตำแหน่งนั่นเองนะแล้วก็นี่ครับ
นี่ ที่วางของที่วางแก้วน้ำ
โอ้โห ที่วางแก้วน้ำไอ้นี่ให้เครดิตเลยนะ เจ๋งมากวาง
เฮ้ยเจ๋ง ผมให้เต็มสิบเลย
วาง สองจุดสอง ตำแหน่งได้สบายๆเนี่ยหยิบจับได้สบาย แล้วก็ปิดได้ด้วยนะ
เนี่ย
รำคาญหรือว่าเกะกะเราปิดได้ด้วย ปิดหนึ่ง step ปิดสอง step เก็บลงมาทั้งหมดเลย รวมถึงจุดที่เป็นสวิตช์เปิดปิดหน้าต่างต่างๆนะ
ครับ
กดขึ้นลงนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง รวมอยู่ในจุดเดียวนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องปรับ
ซึ่ง เนาะ
อืม ต้องปรับตัวตาม
แต่ก็ยังดีนะ ที่ไม่ได้เอาเข้าไปไว้ในจอ เพราะผมมองว่ารถเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์ที่จะต้องมีปุ่มให้กดมันได้ฟีลลิ่งหรือความรู้สึกของการขับรถอยู่
อ่า จำเป็น โอ้โห โอ้โหหนึ่งลองคิดดูนะ บางทีเนี่ยกดไป รับบัตรทางด่วนไม่ได้ต่อเติมเงินทางด่วนมากดไปรับบัตรทางด่วนหรือว่า
ครับ
กดซื้อพวงมาลัย
ครับ
นะน้องๆเดินมาขายพวงมาลัยเราจะซื้อเนี่ย
ครับ
บางทีถ้าไปกดหน้าจออยู่บางทีมันเสียเวลานะ
ใช่
มากดตรงนี้ก็สะดวกดี
เอามาไว้ตรงนี้
ใช
แล้วคนนั่งโดยสารมาด้านข้างจะกดแทนคนขับก็ยังได้
่ ครับ เอา
อันเนี้ย อันเนี้ยผมเห็น
เพื่อนเราเดินทางมาเมารถด้านหลังเปิดกระจกนี่กดเลียนิดนึงกดตำแหน่งเลียนะครับกดกระจกด้านหลังลงมันก็
ใช่ครับ อืม ครับ
ย้ายมาเลยนะใครจะอ้วกแตกนู่นนี่นั่นด้านหลังกระจกซ้ายขวาทำได้สบายๆนะตรงนี้ก็เป็นข้อเด่นนะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับรถยนต์รุ่นนี้แล้วก็ดีไซน์ต่างๆนะมันเฉี่ยวมาก
ครับผม อืม ก็พยายามปรับเปลี่ยนลดสวิตช์ตรงนี้ก็จะบอกว่าลดต้นทุนของเขาตรงส่วนนี้แต่ก็เขาก็ให้ความดีไซน์
อ่า เขาก็ไม่ทิ้งเขาก็ไม่ทิ้งอ่า
นะว่าเฮ้ยมันมีเทคโนโลยีแล้วเราก็พยายามดีไซน์ออกมาให้ลงตัว
ครับครับ
เนี่ยนะครับก็มีอย่างหนึ่งได้ไปเขาก็เอามาชดเชยในส่วนหนึ่งก็มองในมุมมุมบวกไปว่าโอเคนี่คือเทคโนโลยีใหม่
ก็ อืม ครับ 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 ครับ
แล้วเขาก็ดีไซน์แบบใหม่
ครับแล้วพวงมาลัยนะดีไซน์มาเป็นแบบเนี่ยหน้าตัดท้ายตัดรูปวงรีเลยนะเจ๋งมากเหมือนเหมือนรถสปอร์ตเลยแล้วก็ผิวสัมผัสต่างๆนะครับแล้วก็นี่ครับรายละเอียดของวัสดุที่เป็นสีดำมันเข้ามาโอ้โหดูหรูหรานะครับพอจับพอขับแล้วมันเจ๋งมากคันเกียร์
ๆโอ้โหกระชับดีมาก อืม ครับ
มาอยู่ฝั่งขวามือนะครับชุดควบคุมใบปัดน้ำฝนไฟต่างๆอยู่ซ้ายมือนะครับก็ใช้งานได้สะดวกดีมีเซ็นเซอร์
ครับ อยู่ ครับ ครับ
ตรวจจับม่านตานะครับ
ครับผม
จะหลับหรือเปล่านะครับในเรื่องของอาการต่างๆนะครับผ่านหน้าจอผ่านม่านตาต่างๆมันก็
อืม ครับ
detect หรือว่าตรวจจับเอาไว้ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นรายละเอียดที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วของแบรนด์
ก็ ทุกคน
Volvo นะ
ทุกคนเขาจะงงไงว่าพี่ต้อมบอกว่าตรวจจับม่านตาก็ผมใส่แว่นตาแล้วเขาจะมองเห็นได้ไงเขาจับความเคลื่อนไหวของศีรษะเราด้วย
อ่า อ่า ครับ ศีรษะเลยใช่ครับ สับพงกอยู่งงงอยู่เฮ้ยนี่หลับหรือเปล่านะครับเขาก็อาจจะเตือนขึ้นมาตึ้งตั้งตึ้งตั้งนะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีเป็นการตรวจจับที่ต้องบอกว่าชันฉลาดอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
เอ ไอ ยุคนี้แล้วก็นี่ครับช่องแอร์นั่นเองนะดูดีไซน์เขาดิโอ้โห
เก๋มาก
เฟี้ยวเลยอะดูดิโอ้โห
ผมบอกเก๋ไก๋เลยอ่ะเนี่ยบอกเลย
ใช่เก๋ไก่สไลเดอร์ป่ะเนี่ยนี่สไลด์
ใช่เลยเนี่ยก็สไลด์ได้เนี่ย
สไลด์ด้วยโอ้โห
เห็นไหมครับพี่
โอ้โหเจ๋งมากนะครับเจ๋งมาก
คิดได้ไงครับ
โอ้โหนะ
เก่งอ่ะฉลาดมาก
เรื่องดีไซน์ต้องให้เขาอะยุคนี้นะครับเจ๋งจริงเจ๋งจริง
เนี่ย แล้วไฟ ambient light เนี่ยเขาตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะ
โอ้โหให้มาแบบปรับได้ห้าเฉดสีนะครับก็เราแล้วแต่อารมณ์เรานะ
อืม
ร้อนหน่อยก็ปรับเป็นสีร้อนแรงหน่อยได้นะ
อืม
เวลาแดดลงศีรษะมากๆใช่สีส้มหน่อยแต่ว่าถ้าอารมณ์ดีหน่อยขับยามค่ำคืนก็ปรับเป็นสีสีฟ้าโอ้โหหวานแหววเลยเนี่ยจีบจีบพวกอะไรขับ
อ่าใช่ครับ เอาสีส้มเอาสีส้ม สีชมพู <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ประมาณนั้นครับประมาณนั้นนะแล้วศูนย์ฟังนะครับก็
อืม
จะทิ้งไว้ประมาณนี้นะสั้นๆที่ได้ลองขับกันแล้วก็วันนี้ผมสองคนนะครับนะฮะน้องเหน่งจาก Drive Autobox แล้วก็ผมเองนะครับจาก CarInner ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับในเรื่องของการขับขี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ได้เล่าสู่ฟังแล้วนะครับว่าเจ้า Volvo ex สามสิบ นะครับรถยนต์ไฟฟ้าน้องใหม่ล่าสุดน้องเล็กสุดของค่าย Volvo ตอนนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่เป็น อี วี Platform หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ่ายทอดมาจากรถยนต์ Geely จากจีนเช่นกันนะครับแต่ว่าในรายละเอียดก็ยังเน้นความเป็นยุโรปดีไซน์ต่างๆก็ยังเน้นความเป็น Volvo ความเป็นยุโรปแบบเต็มๆทั้งภายนอกภายในรวมถึง feeling การขับขี่ต่างๆก็นะครับมี feeling ในสไตล์ยุโรปแบบเต็มๆเช่นกันเช่นเดียวกับเทคโนโลยีการขับขี่ก็จัดเต็มนะครับจัดเต็มมาเลยนะครับในเรื่องของรายละเอียดความปลอดภัยต่างๆในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันนะครับการ ช่วยจอดต่างๆระบบช่วยจอดต่างๆที่ติดตั้งเข้ามาใน อี เอ็กซ์ สามสิบ ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ขับไปคุยไปแล้วก็เล่าให้กับทุกท่านทราบเป็นที่เรียบร้อยครับช่วงท้ายนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ